โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
และ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire อีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยซึ่งผมจะมาทำภารกิจเล่นเกม Free Fire ให้ขึ้น rank Master นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วและเมืองที่เราจะลงนะครับก็คือวงฟ้านะครับหรือว่าสนามยิงเป้านะครับคนดูซึ่งผมชอบลงวงฟ้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปืนมันมีเยอะนะครับแล้วก็ของก็มีเยอะนะครับแล้วก็คนก็เยอะนะครับลงไปถ้าไม่มีปืนก็ตาย <laughs> ถ้ามีปืนก็สบายนะครับเราก็ยิงฟรี e-sport และรู้สึกว่าคนจะลงกับเราเยอะมากๆนะครับคนดูเห็นไหมแดงๆบนหัวลงมาก็ไม่มีปืนทำไงดีครับคนดูตอนนี้มีแต่เหรียญห้าร้อยอ่ะขอซื้อไอ้บอลแล้วก็ลูกซองยาวก่อนละกัน นี่หาปืนยากจังวะวงฟ้าผมจะรอดไหมเนี่ยอ้าวอ้าวแล้วอันนี้ไอ้นี้วิ่งมาไงอ่ะไอ้นี้ไม่มีปืนเหรออ้าวไม่มีปืนแบบนี้ก็เจอผมดิครับ ดาวเพื่อนสวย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 เดี๋ยวผมซ้ำให้ผมซ้ำให้ซ้ำไปก็เหมือนเดิมมันไม่มีปืนอะเพื่อนจะเก็บอะไรอุ้ยแต่มันมีไอ้วอลมีของอยู่นะเพื่อนอยู่ด้านบนมีตัวเหรอผมมาแล้วผมมาช่วยแล้วมันอยู่ตรงไหนอ้าวอยู่ตรงนี้ก็ดาวครับผมวิ่งขึ้นมาลาดเพื่อนมาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมซ้ำเองเพื่อน
Double kill.
เอาแล้วด้านบนมีตัวอีกเหรอเพราะว่าผมเห็นรูปตีนขึ้นเมื่อกี้ครับคุณดู เอาแล้วเพื่อนเราดาวด้วยอ้าวศูนย์สามออกไปแล้วอ้าวนี่ไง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 เห็นไหมผมบอกแล้วว่าด้านบนมีตัวมันขึ้นรูปเท้ากับเพื่อนเมื่อกี้อ่ะแสดงว่ามันเหลือตัวสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เหลือตัวสุดท้ายครับอ้าวยิงไปดิครับยิงไปดิครับ เจ็บแล้วนะเพื่อนเพื่อนมันเจ็บแล้วเพื่อนดันเข้าไปเลยเดี๋ยวผมโคบให้อ่ะยิงโคตรเจ็บอ่ะ ไปดิไปดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนไม่ไปผมยิงตายนะเอ้า เพื่อนไม่ไปผมยิงตายโดนหัวแล้วเจ็ดสิบเอ็ดโดนหัวเจ็ดสิบเอ็ดโคตรเจ็บอ่ะเรียบร้อยตายกดตี้เก็บไปสาม
Triple kill.
เพื่อนด้านหน้าผมเจอตัวอีกแล้วโดนดอกสิบแปดโดนสิบเก้าอุ้ยทำไมทำไมมันไม่โดนวะ อ่าวัดเป้าวัดเป้าอู้ว่าจะลากหัวคมๆแต่ ผมดึงไปโดนแต่ลมมาครับคนดู <laughs> มาเดี๋ยวผมขอดันเลยเพราะว่ากระสุน เอ อาร์ ผมไม่มีละเจอลูกซองไฟของผมเป็นไงลูกซองไฟของผมเป็นไงเจอลูกซองไฟของผมก็ตายไปสิครับ
Quadra kill.
ขอเก็บเสบียงก่อนละกันอุ้ยเสบียงเราของก็ดีนะดูดิ ของโคตรดีเลยอะเอ้าแล้วมีตัวเพื่อนเพื่อนมันมันมีตัวยิงอ่าผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมยิงหัวให้เดี๋ยวผมยิงหัวให้เรียบร้อยเพื่อนดาวโดนหัวเน้นๆนะครับโอ้โหไม่มีเหลืองเลยขอโดดแท่งกระโดดมาหน่อยละกัน อ้าวเจอตัวอีกแล้วเพื่อน เจอตัวอีกแล้วดาวครับดาวครับอู้สกายิงโคตรแรงเลยครับคุณดูสกาอ่าอัพเวลสามอ่ะยิงโคตรแรงเลยอ่ะ มันดาวแล้วนะ อู้น่าจะเยอะอ่ะ ดาวอีกหนึ่งแต่ผมไม่ได้ยิงดาวนะเพื่อน skill Q ไว แล้วมันจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนั่นน่ะโอ้แล้ว scope ไปแดงโคตรเยอะเลยอ่ะตกลงมันมีกี่ตัวอยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็โดนหัวแล้วเพื่อนเม็ดนึง เอาไงดีครับผมขอยิงปืนระเบิดเข้าไปโดนไหมโดนเดินไหมไม่โดนครับอุ้ยขึ้นคาเท้ากับเพื่อนโคตรเยอะเลยอะ อยู่ในบ้านอ่ะน่าจะหลายตัวอยู่ดันไปเลยดันไปเลยเดี๋ยวผมโคบให้ แต่ขอเก็บของก่อนได้ไหม เพื่อน เป็นไงอยู่ทางนั้นสบายดีไหมเพื่อนเรายิงดาวแล้วหนึ่งครับ จังหวะนี้ขอดันไปหน่อยแต่ว่าเพื่อนเก็บหมดแล้วเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาผมเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ไงนี่ไงมันยิงผมเพื่อนเดี๋ยวผมจะเอาเคียวฟันมันนะ นี่แหละผมจะเอาเคียวฟันมันตอนนี้แหละนี่ไงดาวครับนี่ไงเจอเคียวผมไปเป็นไงมันมีไอ้วอลหรือเปล่าวะทำไมมันไม่ตั้งอู้ไอ้วอลมันโคตรเยอะเลยนะทำไมมันไม่ตั้งไอ้วอลวะไปเพื่อนเพื่อนเข้าวงเข้าวงครับเพื่อนหมอกมาแล้ว รีบเข้าวงตามผมมาเพื่อนอ้าวอ้าวอ้าวแล้วไอ้นี่มามาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะอ้าวเพื่อนชุบมาแล้วไม่เล่นโดนผมยิงหัวไปสิครับเดี๋ยวเอาลูกซองซ้ำหัวไปอีกผมมาช่วยแล้วครับเพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าเพิ่งตายอ่ะเดี๋ยวผมยิงเอาโดนหัวเน้นๆเลยนะเมื่อกี้นะแดงเถือกนะดาวแล้วหนึ่งนะเพื่อนมันอยู่ตรงไหนอีกบอกผมมาอ้าวอ้าวอยู่ตรงนี้เหรอก็ดาวไปอีกหนึ่งครับดาวสองแล้ว เองบังอาจยิงเพื่อนข้าเหรอไอ้สอง ยิงเพื่อนข้าก็ตายไปซะ อู้ยมันบวกกันอยู่ด้านบนมันบวกกันอยู่ด้านบนโคตรเยอะเลยเพื่อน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 ดันมาดันมาดันมา ดูดิมันมันยิงกันโคตรเยอะเลยได้เดี๋ยวผมไปหลอย เดี๋ยวเจอลูกอีหลอยผมจะเป็นลูกอีหลอยตอนนี้ผมได้วิ่งขึ้นมาแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างบอกผมมา อ้าวนั่งนั่งนั่งพันยาเหรอดาวไปหนึ่งซ้ำให้ด้วยเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาเอาอีกสักหนึ่งตัวสองตัวเอาผมสับปืนผิดดาวดาวอีกหนึ่งอยู่ด้านบนจะซ้ำไม่ได้ป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสวนมาเจ็บอยู่นะ มันสวนมาเจ็บอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมขอดันเลยละกัน ขอดันแบบตึงๆดึงแต่ตัวไม่ต้องดึงหัวเปิด skill ไปแล้วก็ดันมาโอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยิงไม่โดนไปโอ้แปลงร่างกลับมาโอ้ด้านล่างอุ้ยอุ้ยด้านล่างก็มีด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังขอตั้งไอ้วอลพันยาก่อนอุ้ยเกือบตายดีนะไอ้วอลเรามียี่สิบกว่าลูกอ่ะเราแบบตั้งแบบไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเนี้ยตั้งแบบไม่ต้องเกรงใจใครอ่ะ เอาไงเอาไงดีครับเอาไงผมจะเอาไงดียิงก็ไม่โดนครับอุ้ยยิงไม่โดนครับก็ดูอ่าแล้วเพื่อนดาว อย่าเพิ่งตายผมขอชุบก่อนสวยเกิดมาพันยาก่อนนะเดี๋ยวผมออกไปเล่นเอง อยู่ไหนมันอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้มันคนมันโคตรเยอะเลยมาทำไมมันไม่ได้คิววะทำไมผมไม่ได้คิวอ่ะผมมาตรงนี้เอ้าแล้วไอ้ตัวนี้ทำไมมันยืนโล่งจังวะขอวัดหน่อย เอ้าเอ้าสโคปไม่ติดมันอ่ะ เอ้า มันยืนโคตรโล่งเลยนะเขาดูดูนะ ดูนะเนี่ยสโคปไม่ติดอ่ะไม่แดงเลยเอ้าแล้วเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงใจเย็นใจเย็นผมตั้งไงวะไม่ทันครับขอโทษครับเพื่อนผมขอโทษครับเอาแล้วเพื่อนดาวอีกหนึ่งเอาแล้วดาวอีกหนึ่งเฮ้ยเหลือผมคนเดียวคนสุดท้ายแล้วเหรอ เพื่อน เพื่อนแล้วมันอยู่ไหนอะเอ้าอุ้ยตายผมตายผมตายตายตั้งไงวะก็ไม่ติดขอจุกหน่อยอ้าวตาย จบเกมนี้ ไม่ได้ที่หนึ่ง สภาพผมตายอ่ะผมฆ่าไปกี่ตัววะคนดูดูไอ้นี้เพิ่งฆ่าได้สองตัวดูดิแต้มผมมาเท่าไหร่แล้วอู้สี่พันหกแล้วสวยบวกห้าสิบสี่ได้อันดับห้าฆ่าไปสิบคิวอ่ะก็แบกเพื่อนนะครับ